ครับสวัสดีครับวันนี้ผมพาคณะนะครับมาที่วัดศุขเกษมนะครับ วัดศุขเกษมนี่เป็นวัดที่มีพระประธานที่ใหญ่ที่สุดในลุ่มแม่น้ำ สุพรรณบุรีแล้วนะครับนี่เลยครับ อันนี้กำลังจะพาเข้าไปไหว้หลวงพ่อใหญ่ในอุโบสถนะครับอันนี้ก็เป็นท่าน้ำ นะครับ
สี่โมงอ่ะวันที่หนึ่ง
วันนี้อายุทั้งหมดหนึ่งร้อยกับหนึ่งปีนะครับ ถามว่าทำไมชื่อวัดศุขเกษมเพราะเจ้าของที่บริจาคแล้วอยากให้ตั้งชื่อวัดวัดศุขเกษมเพื่อให้แบบใครที่มากราบไหว้ศุขเกษมเป็นปีนะครับ อย่าลืมไหว้เสมาด้านหน้าก่อนนะครับขออนุญาตก่อนนะครับพี่ เข้าด้านซ้ายแล้วออกขวานะครับ ทุกครั้งนะครับมาที่เข้าวัดนะครับเข้าอุโบสถเนี่ยยังไงต้องขออนุญาตไหว้สาธุไหว้ขออนุญาตเสมาซึ่งเป็นผู้ดูแล อาณาเขต นะครับตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เข้าไปไหว้ได้ พระองค์แรกหน้าอุโบสถนี่เรียกว่าหลวงพ่อโต หลายคนก็จะมากราบไหว้ขอพรกันขอ ขออะไรที่ต้องการที่สมหวังนะครับ การเข้าอุโบสถเนี่ยเราต้องเข้าด้านซ้ายมือนะครับนี่ครับ อ๋อเปิดไฟครับเปิด อ่าเปิดหน้าต่างหน่อยก็ได้ให้ให้ให้แสงสว่างหน่อยแล้ว นะครับ ดึงเข้าดึงเข้า ดึงเข้านะครับดึงเข้า นี่นะครับพระประธานเรียกหลวงพ่อใหญ่นะครับทรงผมท่านท่านคือเป็นโมลีสองชั้น โมลีสองชั้นนั้นถึงจะทะลุเพดานขึ้นไปนะครับ นะครับตัวองค์พระประธานนี่ทำมาจากต้นซุงทั้งต้นนะครับตั้งขึ้นมานะครับตั้งขึ้นมาครับตัวฐานก็เป็นซุงด้วยนะครับนี่หลวงพ่อใหญ่นะครับอายุประมาณหนึ่งร้อยกับหนึ่งปีได้นะครับ ก่อนหน้านั้นอุโบสถเนี่ยนะครับจะไม่มีเป็นหลังคา อธิษฐานสันนิษฐานเลยว่าเมื่อก่อนนั้นพระองค์นี้อยู่กลางแจ้ง สมัยก่อนนี่พระประธานอยู่กลางแจ้งหมดนะครับ พระประธานที่ใหญ่สุดในโลกคือพระประธานวัดไผ่ลงงัว นะฮะที่ใหญ่มากๆเลยฮะ อันนี้ก็ตอนหลังเขาจะน่าจะสร้างแล้วมาครอบไว้ที่หลังทีนะครับ ครับ ออกด้านซ้ายด้านนี้นะครับ ครับใครสนใจก็มาแวะมาที่ที่ชุมชนตำบลบ้านแหลมเราได้นะครับ อันนี้อันนี้พี่ เจ ไอ เราก็มาด้วยมาพร้อมกับคณะด้วยนะครับ ด้านข้างก็จะมีเป็นพระประจำวันเกิดนะครับใครไปไหว้พระประจำวันเกิดด้านข้างอุโบสถได้นะครับด้าน เดินออกไปแล้วเลี้ยวขวามือได้เลยนะครับไหว้พระประจำวันเกิดได้นะครับ วัดนี้เป็นวัดที่สามในโปรแกรมวันนี้แล้วนะครับ
คือหายปวดเลยเหรอ น้อยลง
เออ
แล้ว
เออทุกทีมันจะปวดทุกวันเลยถ้าเจ็บด้วยมันก็ปวด
แค่นี้นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับที่ชุมชนตำบลบ้านแหลม บางปะมะสุพรรณบุรีครับผม
แต่ทำไมใช้สุใช้ใช้สอสลา
ถูกต้องที่นี้